อุ้ยใครดับไฟวะเฮ้ยใครดับไฟมันเกิดอะไรขึ้นใครก็ได้ช่วยผมด้วยใครก็ได้ ใครก็ได้เอ้ยโอ้โอ้ใครเนี่ยอุ้ยอุ้ยเทพเทพโอ้ยเทพทูนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับผมบอกเลยว่าครับแก้วนะครับแพลตฟอร์มเติมเกมคุณภาพนะครับเติมง่ายได้ทันทีนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ได้ใช้ ไอ ดี Password นะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแค่คุณใช้ ยู ไอ ดี เท่านั้นก็สามารถเติมได้แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือเติมถูกมากกว่าเติมเองในร้านเกมแบบแน่นอนนะครับเติมถูกมากนะครับจากแพ็ค สามพัน เหลือ สองพันห้าร้อย อันนี้ก็มีภาพนะครับแล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะครับผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับเติมง่ายนะครับไม่ผ่านใครนะครับเติมด้วยตัวเองเติมง่ายได้ทันใจนะครับเทพไวเก่งไวต้องเทพทูนะครับ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับอยู่กับผม RERA BEAM และในวันนี้เราจะมาอยู่กันในคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าเปลี่ยนคลาสสองนะครับดียังไง switch job นะครับหรือเรียกว่า switch job แล้วก็วิธีการไป high class ที่เร็วขึ้นนะครับโดยที่ผ่านแบบว่าคลาสหนึ่งคลาสสองแบบพอเรา switch job ปุ๊บเราก็ทำแป๊บๆเนี่ยไม่โดยที่ไม่ต้องเก็บเลเวลโดยที่ไปตีมอนนะครับหรือว่ากด quest เนาะเราก็สามารถขึ้นมา high class ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับโดยที่วิธีจะเป็นยังไงหรือประโยชน์ของการเปลี่ยนคลาสสองเป็นยังไงนะครับก็มารับชมกันเลยโดยเริ่มต้นนะครับเมื่อเราจะเปลี่ยนคลาสเราจะทำยังไงนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับก็คือกดที่นี่นะครับเพิ่มเติมแล้วก็อาชีพนะครับนี่คลาสนะอาชีพหรือคลาสนะครับเมื่อเรากดไปแล้วหน้าต่างนี้นะครับจะอยู่ที่เอ่อถ้าเกิดว่าใครทำสมุดแดงไว้ก็จะมีหน้านี้ไว้นะครับอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงที่ข้างบนนะครับฝั่งข้างบนนะเดี๋ยวผมปิดข้อความนี่นะครับข้างบนนะครับจะมีแต่นี้สมุดแดงนะครับเอาไว้เปลี่ยน preset แล้วก็คลาสนะครับจะอยู่ตรงคลาสนี้นะครับข้อดีของมันนะครับในการเปลี่ยนอาชีพรองนะครับไม่เพียงแต่ว่าเราเบื่ออาชีพนี้แล้วแล้วก็เปลี่ยนอาชีพนะครับยังมีข้อดีของมันอีกนะที่เขาบอกว่าสวิปไปเอา status นะครับเอาไปเอา status หลักจะเป็นยังไงเหตุผลก็คือยังไงนะครับนี่นะฮะในการเปลี่ยนอาชีพนะครับทุกๆอาชีพเวลาเราเปลี่ยนแล้วแล้วก็เวลถึงเป็นคลาสสอง high class แล้วก็คลาสสามเนี่ยมันจะได้อะไรนะครับตอนที่เราเปลี่ยนเป็นแบบว่าคลาสสองปกตินะผมจะอาโคเป็น Priest เนี่ยจะเป็นปกตินะครับแล้วถ้าผมเปลี่ยนจาก Priest เป็น High Priest นะครับจะได้วิทเพิ่มขึ้นมาสี่นะครับวิทสี่ในที่นี้เนี่ยคือวิทถาวรเลยนะครับไม่ว่าเราจะเล่นอาชีพไหนก็จะได้ค่านี้มานะครับผมไม่แน่ใจว่ามันติด ไอ ดี หรือเปล่านะครับแล้วก็เมื่อเป็น Archbishop เราก็จะได้วิทเพิ่มอีกหกนะครับเป็นวิทถาวรวิทตรงนี้ถาวรยังไงนะครับคือค่าตรงนี้นะครับค่าวิทตรงนี้นะผมได้สี่กับหกก็คือผมได้วิทสิบมาแล้วนะครับผมได้วิทสิบมาเป็นบวกสิบตรงนี้นะครับเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่าผมอยากจะได้ความถึกเพิ่มนะครับแล้วแต่สายของเราว่าเล่นอาชีพอะไรอย่างเช่นตอนนี้ผมเล่นพระใช่ไหมครับดังนั้นพระต้องการอะไร ต้องการ Int ต้องการ Wis นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรบ้างนะ เปลี่ยนเป็นอันนี้นะครับ เป็น Crusader ได้นะ จะได้ Wis นะครับ หรือว่า Dex ก็ได้นะ เปลี่ยนเป็นเสก เปลี่ยนเป็น Wizard นะครับ ก็จะได้ สอง ค่านี้ทั้ง Int ทั้ง Dex ใช้ ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็น อ่า สายข้างเคียงของเรานะครับ ก็คือสาย Monk อันนี้ก็จะได้ Int เข้ามานะครับ โดยเวลาเปลี่ยนอาชีพเนี่ย จะมีค่าเปลี่ยนอาชีพอยู่นะครับ สำหรับข้าง ข้างกันเนี่ยจะเสียประมาณแค่ ห้าแสน เซนีเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะโยกจาก Arco เนี่ยเป็น Archer หรือว่าโยกจาก Arco เป็น Swordsman โยกข้ามสายแล้วกัน ขอเรียกว่าเป็นโยกข้ามสายอย่างนี้ เราจะเสียอะไรนะครับ เราจะเสียทั้งหมด แปดจุดแปด เอ็ม ในการซื้อ Job Voucher นะครับ อันนี้ก็ต้องไปลองชั่งน้ำหนักดูว่า เฮ้ย M ตรงนี้เนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ ใน แปดจุดแปด เอ็ม นี้นะครับ แล้วก็เวลาไหนเราควรย้ายไปสวิตช์อาชีพรองนะครับ เวลาไหนนะครับ เราก็ต้องดูเลยว่าแต่ละอาชีพของเราเนี่ยใช้ ใช้ job เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นผมเล่นพระเนี่ย จริงๆของผมเนี่ย job ผมเฟ้อแล้วนะครับ job ผมอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ก็ได้แล้วนะครับ เมื่อขึ้นเป็น Archbishop อัพ Segment สาม อัพ Eclipse เต็ม อัพตรงนี้เต็ม อัพซองเต็ม ตรงเนี้ยใช้ทั้งหมด สามสิบเก้า job นะครับ สามสิบเก้า จะ สี่สิบ job ทีนี้เนี่ยถ้าเป็น Priest ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเบื่อเนาะ แต่นี่คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ส่วนตัวผมเนี่ยจะเร่ง job เพื่อที่จะไปเป็นอันนี้นะครับ จะไปเป็น Master Skill นะครับ ที่ job หกสิบ นะ หกสิบ หกสิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ เราก็ต้อง weight กันดูนะว่าเราจะไปไหน ถ้าไป Master Skill เนี่ย ทุกๆการอัพ Master Skill ก็จะเสียตังค์เหมือนกัน หรือว่าเราไลฟ์ย้ายไปคลาสรองก็จะเสียตังค์เหมือนกันนะครับ ทางไหนก็เสียตังค์หมดนะ อยู่ที่ว่าเราสะดวกทางไหน หรือว่าเราคิดว่าเราชอบแบบไหนนะครับ Master Skill ของอาชีพคุณอาจจะคุ้มค่าในการไป อันนี้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับ Priest เนี่ยสำหรับผม ผมจะมารองไว้ก่อนว่า Master Skill ยังไงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เล่นแบบ Archer อย่างนี้อาจจะแบบว่า อ่า ไม่ต้องใช้ Master Skill หรือใช้ก็ได้แล้วแต่นะครับ มันจะมีบางอาชีพที่ Master Skill เนี่ยยังไม่ตรงสายนะครับ ต้องรอแบบปลด Master Skill แถวสอง แถวสาม อย่างนี้นะครับ ดังนั้นการสวิตช์อาชีพก็ถือว่าเป็นทางเลือก ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นแบบว่าไอเดียให้เพื่อนๆนะว่า เฮ้ย เราควรจะเปลี่ยนอาชีพตอนไหนนะครับ ก็ดูนะว่าเราเนี่ย อ่า job พอหรือยังในการอัพอาชีพนะครับ เพียงพอแล้วนะ ถ้าเพียงพอแล้วก็นั่นแหละครับ ถึงเวลาที่เราจะสวิตช์อาชีพแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ base เนี่ยสัก หนึ่งร้อย นะครับ ก็เหมาะแก่การสวิตช์อาชีพเหมือนกันนะ สวิตช์อาชีพมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสวิตช์อาชีพให้ดูเลยเหมือนกัน เพราะว่าผมก็อยากจะสวิตช์อาชีพไปเพื่อให้ได้ status หลักเหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะผมจะเปลี่ยนเป็นข้างๆก็พอนะ ผมมีงบไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็เอาสัก ห้าแสน ไปแล้วกัน เป็น Monk นะครับ confirm นะครับ ผมต้องการจะเปลี่ยนเป็น Monk หรือเปล่า เมื่อเรากด confirm ปุ๊บ เราก็สามารถ slot job มาแล้วเนี่ย เราสามารถสวิตช์มาได้นะครับ เนี่ย เราสวิตช์มาได้เลยนะครับ เราสามารถกดสวิตช์ไปได้เนี่ย เราก็กด switch class ได้นะครับ เนี่ย ทีนี้เรากด switch class เสร็จปุ๊บ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น Monk แล้วนะครับ ของทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวกับ Monk หรือว่า Monk ใส่ไม่ได้ก็จะโดนถอดออกนะครับ แล้วต่อมานะครับที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าเราเนี่ยจะเก็บเลเวลอะไรได้บ้างนะครับ วิธีการเก็บเลเวลเนี่ยเมื่อเราสวิตช์เป็น Monk แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสวิตช์เป็นสายอาชีพข้างเคียงกันนะครับ มันจะให้ตรง job มาตรงเนี้ยที่ สี่สิบ เลยนะครับ job ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยสวิตช์จากอาโคที่เป็นพระนะครับ สวิตช์จากอาโคอย่างนี้อย่างนี้ผมจะ อ่าตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นผมจะสวิตช์จากอาโคเป็น Archer นะครับ มันจะไม่ขึ้นอ่าคลาสสองให้ทันทีนะครับ มันจะเป็น มันจะแบบว่าไม่ให้ สี่สิบ job มาฟรีนะครับ แต่กลับกันถ้าเราสวิตช์ในสายเดียวกันเนี่ย เราจะสามารถเปลี่ยนเป็น Monk ได้เลยอย่างรวดเร็วนะครับ สมมุติถ้าผมเปลี่ยนจากอาโคเป็น Archer นะครับ แล้วผมจะได้เป็น Archer แบบ job ศูนย์ล้นๆเลย ผมต้องไปเก็บ job อีก สี่สิบ job เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็น Hunter ได้นะครับ เนี่ยเปลี่ยนเป็น Hunter ได้นะครับ เนี่ยทีนี้นะฮะพอผมเปลี่ยนเป็น Monk ได้แล้วนะครับ ก็จะได้ job สี่สิบ มาแบบฟรีๆเลยนะ ในกรณีที่เราเปลี่ยนในสายเดียวกันนะครับ ผมจะพาไปเปลี่ยนอาชีพก่อนนะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆโยกสายคนละสายอย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะไม่ได้ job สี่สิบ job ฟรีๆนะครับ ดังนั้นผมมี ทริคนะที่ทำให้เราเนี่ยเลเวลขึ้นมาไวๆนะครับ เปลี่ยน job ได้ไวๆ โดยที่เราไม่ต้องเก็บเวลหรือลง dungeon หรือว่ากด quest board นะครับ โดยที่เมื่อเราเนี่ยเปลี่ยน job มาแล้วนะครับ job จะเป็นศูนย์ใช่ไหมสมมุตินะครับว่าเราจะเป็น job ศูนย์แล้ว ทุกๆครั้งนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเป็น job ศูนย์เสร็จปุ๊บ เราจะได้ exp คูณสี่ครับ exp job คูณสี่ ไม่ว่าเราจะกดอะไรเราจะได้คูณสี่หมด ไม่ว่าจะเป็นกดขวด พาไปเก็บเลเวลที่แบบเสีย stamina นะครับ หรือว่ากด quest quest ป้ายเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับ ขอเป็นแค่กดขวดกับลงดันนะครับ ที่จะได้ exp คูณสี่นะครับ คูณสี่ไปถึงไหน คูณสี่ไปจนกว่า job ที่มูลค่าสูงสุดครับ อย่างเช่น คุณเล่นหลาย ๆ อาชีพ มันจะอิงอาชีพมากที่สุดนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมเล่นเป็นอาโคอาโคเนี่ย job ห้าสิบห้านะครับ ผมจะได้คูณสี่ไปจนกว่า ผมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นชูล่าและ job ห้าสิบห้าเท่ากับอาร์คบิชอปนะครับเนี่ยเท่ากับอันนี้นะถึงจะหมดคูณสี่นะครับ ดังนั้นเราจะได้คูณสี่ตลอดยาวๆเลย จนมาถึงปัจจุบันเทียบกับอาชีพหลักของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคนะว่าเราได้คูณสี่มายังไงนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ทำให้แบบว่าเกม add เข้ามาให้นะครับ ให้เราเนี่ยเลเวลไวขึ้นนะ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนมาเป็นสมมุติว่าเราล้นๆเลย แล้วเราอยากจะเปลี่ยนให้ได้แบบว่าเปลี่ยนคลาสเป็นคลาสสองไวๆนะครับ ขึ้น job สี่สิบ ไวๆแบบนี้นะครับ ที่ไม่ใช่ข้างเคียงนะ เราจะทำยังไงนะครับ ผมจะมีวิธีนะครับ นอกจากที่เราเนี่ยจะต้องไปเวลฟาร์ม stamina นะครับ หรือว่าลงดันนะ ก็คือวิธีนี้นะครับ กดขวด กดขวดอะไรนะครับ เราก็กดขวดจากดัน corridor นะครับ เราให้ไปแลกมานะครับ เนี่ย สมมุตินะ นี่นะครับ ดันนี้นะครับ Corridor แล้วก็ Exchange Shop นะครับ ไปแลกอันนี้มานะครับ jobpotion เอ็กซ์ แอล นะฮะ แลกมาแค่อันเดียวนะครับ ก็จะได้ สิบ นี้แล้วนะ พอเราซื้อมาสมมุติปุ๊บ กระเป๋าผมเต็ม นะครับ กระเป๋าผมเต็ม นี่นะครับ เมื่อกี้ลืมกดอัดนะ ถือว่าผมซื้อไปแล้วนะครับ อันนี้นะ ซื้อมาหนึ่งอันแล้วนะครับ ทีนี้เราก็แค่กดขวดนี้นะครับ ห้า ขวดเท่านั้น เราก็สามารถขึ้นเป็น job สี่สิบ ได้แล้วนะครับ เนี่ย ขวดนี้นะครับ กดไปเลย ห้า ขวดนะครับ อาจจะไม่ job สี่สิบ แบบเป๊ะๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยกดเพิ่มไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเราจะได้ไม่ต้องเสีย stamina หรือว่าเสียเวลาในการลงดันก็ได้นะครับทีนี้เราก็สามารถเปลี่ยน
どんな
job ได้แล้วนะครับ
信仰心と希望を捨てないでください。
นี่ confirm นะครับจะเป็น Monk นะครับเพื่อนๆจะเป็นอาชีพอะไรก็ได้หมดเลยนะครับ
あなたの力、聖なる力を。
นี่ครับ ก็น่าจะเปลี่ยนอาชีพได้แล้วนะครับ กำลังจะเปลี่ยนเป็น Monk ได้แล้ว เมื่อเราเปลี่ยนเป็น Monk แล้วนะครับ หรือว่าที่เรียกกันว่าคลาสที่สองนะครับ นี่นะฮะ นี่นะ เนี่ยเป็นเป็น Monk นะครับ เราจะไปเป็น High Class ได้ยังไงนะครับ เราจะเป็นได้ยังไง เราก็โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสีย stamina หรือว่าลงดันนะครับ วิธีการเป็นนะครับ ก็จะง่ายเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ การที่ทำให้ตรงนี้เนี่ยไปเป็น High ไปเป็นแบบว่า High Class ได้นะครับ เนี่ยเป็นคลาสที่สองเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วเรากลายเป็นแบบว่า High Class ได้นะครับ จะทำยังไง ก็กดอันนี้เลยนะครับ ใช้วิธีการกดขวดเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ที่ผมบอกไว้ตอนต้นนะครับว่าช่วงเวลาที่เปลี่ยนที่เราควรจะสวิตช์อาชีพได้เนี่ย ไม่ดู job ของเราว่า job เราพอไหมต่อคลาสสามเนี่ย ก็คือที่เลเวลร้อยนะครับ ทำไมถึงเป็นเลเวลร้อยตรงนี้นะครับ เมื่อเราได้เลเวลร้อยเนี่ย จะเป็นเลเวลสูงสุดหรือว่าเร็วที่สุดที่เราสามารถจะได้ อันนี้นะครับ job poten job job potion นะครับ dense นะ ก็คือจะแบบว่าจะให้ค่า job ของเรานะครับ ในเลเวลที่ต่ำกว่าคลาสสามนั่นเองนะครับ ตอนที่เราอยู่ที่เลเวลร้อยหรือเลเวลเก้าสิบตรงนี้เนี่ย เราก็จะสามารถเปลี่ยนคลาสสามได้แล้ว ดังนั้นขวดนี้ที่เราได้มาเนี่ย ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็เก็บเอาไว้ใช้ตอนที่เราเปลี่ยน job ตอนนี้นี่แหละนะครับ เราก็จะมาเก็บขวด High Dense นี้นะครับ อีก เก้า ขวดนะครับ จะลองกดกัน กดไป เก้า ขวด ปึ๊บ ผมก็จะเป็นแบบว่าเลเวลสามสิบเก้าแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มากดกดขวดที่เราแลกมาจาก corridor อีก อีกหนึ่งขวดเท่านั้น ขวด เอ็กซ์ แอล นะครับ ที่แลกมาจาก corridor เมื่อตะกี้นี้นะครับ นี่นะครับ Job Potion เอ็กซ์ แอล นะครับ อีกหนึ่งขวดที่ได้มาจากการแลก corridor เมื่อกี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเกินแล้วนะครับ แต่เราก็กดยืนยันไป เพราะว่ามันคุ้มค่านะ เราไม่ต้องเสีย job หรือว่ามานั่งพะวงอยู่ว่าเราจะตีเกิน job ที่เราจะได้ไหมนะครับ เนี่ยเราก็สามารถมาถึงอันนี้แล้วครับเป็น Monk นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเป็น High Class ได้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย High Class ของเราเนี่ยจะใช้ต้องต้องใช้อีกประมาณ เจ็ดสิบ job นะครับ นี่เนี่ยเราก็จะได้อีกหลายวิธีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไม่ใช่วิธีลัดแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาพอเราเปลี่ยนเป็น High Class เสร็จปุ๊บ เราก็จะไปฟาร์มแบบว่าทั่วไปได้แล้วนะครับ ใช้เวลาในการฟาร์มก็ได้ หรือเพื่อนๆจะขี้เกียจฟาร์มนะครับ ก็ลงดันนะครับ ลงดันลิฟต์นะ ดันดันลิฟต์ที่เราจะลงเนี่ยก็จะได้คูณสี่ด้วยนะครับ ก็จะได้อ่า job เยอะด้วยนะครับ ก็ลองไปชั่งใจดูนะครับ ว่าเราจะเร่งให้ถึงคลาสสามหรือเปล่า หรือว่าเอาแค่เปลี่ยนเป็น High Class นะครับ ทุกๆอันก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมเอาแค่เปลี่ยนเป็น High Class เอา Int สี่ แล้วเราก็สวิตช์อาชีพทำแบบเดิม กดขวด เอ็กซ์ แอล ห้า ขวด เปลี่ยนเป็นคลาสสอง แล้วก็พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ กด High Dense เก้า ขวด แล้วก็กด เอ็กซ์ แอล หนึ่ง ขวด เพื่อที่จะได้เป็นคลาส คลาสสอง เป็น High Class นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเวลาเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนเป็น อ่า High Class นะครับ ของ Monk เนี่ย เป็นแชมเปี้ยนนะครับ จะได้ Int สี่ นะครับ จะได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ตอนนี้เนี่ย status ของผมเนี่ย เพียวๆ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ Int บวก สี่สิบแปด นะครับ ไม่มี buff อะไรนะ น่าจะไม่มี buff อะไรมากมายนะครับ ที่มากวนใจได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนกันดู นี่นะครับ ผมก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะ ไม่รู้ว่า buff Blessing ยังอยู่หรือเปล่า คือตอนนั้นคือ สี่สิบแปด ใช่ไหมครับ ถ้าจำไม่ ถ้าไม่ผิดเนี่ยต้องขึ้นเป็น ห้าสิบสอง นะครับ มา เปลี่ยนเป็น High Class แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นคลาสหนึ่ง คลาสสอง High Class แล้วก็คลาสสามป่ะ ผมน่าจะเข้าใจถูกไหมครับ ผมกลัวเข้าใจผิดจังเลย นี่คือคลาสหนึ่งนะครับ คลาสสอง High Class แล้วก็คลาสสาม ก็เพียงเท่านี้ผมก็เปลี่ยนเป็น อ่า แชมเปี้ยนได้แล้วนะครับ มาดูว่า status ผมจะได้ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ เนี่ยตอนนั้น ห้าสิบสอง เฮ้ย ตอนแต่ก่อนอ่ะ สี่สิบแปด ตอนนี้ ห้าสิบสอง แล้วนะครับ เพิ่มขึ้นมา สี่ นะครับ ตามที่ได้เขียนไว้เลยนะครับ ที่อาชีพนี้นะครับ เท่านี้ก็จบแล้วนะครับ สำหรับการปรับเปลี่ยนของผมนะ ผมอยากเปลี่ยนแค่นี้จริงๆเลยนะครับ หรือว่าไม่อยากจะเปลี่ยนต่อแล้วนะครับ เราก็ใช้ขวดดันขึ้นไปต่อจนเป็นแบบว่าเปลี่ยนเป็นคลาสสามเลยก็ได้นะครับ หรือว่าพอไปเก็บเวลลงดันก็ได้นะครับ ก็จะได้คูณสี่อยู่นะฮะ ก็แล้วแต่การตัดสินใจของเพื่อนๆเลยนะครับ ก็จะจบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่เอามาบอกกันนะครับ ว่าเวลาเราเปลี่ยนสวิตช์อาชีพเนี่ย ควรจะสวิตช์อาชีพในช่วงไหนนะครับ แล้วก็เวลาไหนเหมาะสุด แล้วก็การสวิตช์อาชีพเนี่ยดียังไงนะครับ เนี่ยก็ลองทำกันได้นะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ คำพูดคำจาอะไรที่ดูไม่สุภาพหรือว่าคำพูดอะไรที่แบบว่าอาจจะดูมึนๆก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครที่มีข้อมูลในการกดหรือว่าวิธีการเร่งเวลนะครับ ในการเป็นคลาสสามเนี่ยจาก High Class เป็นคลาสสามไวๆก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าตรงไหนที่ผมผิดพลาดก็มาเสริมกันได้นะครับ มาแนะนำกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผม RERA BEAM ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้าจะเป็นคลิปอะไรไลฟ์อะไรก็รอติดตามกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย